春夏秋冬季節巡り来る。なぜなぜ恋には終わりがあるの。
สวัสดีครับ มาพบกับผม P Gamer อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Single Player ครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำฟาร์มกันนะครับ จึ๊บ อ้าว กดผิดนะ เอาละ เดี๋ยวเราหยิบของไปก่อนนะ อ้าว ใส่ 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 เฮ้ย เออ เกงบั๊กเหรอ เนี่ยไม่มีกางเกงเนี่ย อ๋อ ได้แล้วครับ ได้แล้ว โอเค ไปกันเลย ของ จริงด้วย ผมลืมจัดตรงนี้ คือตอนที่ไม่ได้อัดก็มานั่งเล่นว่างๆนะครับ ก็มานั่งเล่นกันเล็กน้อย ก็ตรงนี้ก็คือห้องด้านบนนะ ที่ขึ้นมาจากตรงนี้นั่นเองครับ ซึ่งผมได้ปรับให้เป็นห้องเก็บของ อันนี้น่าจะเป็นที่ drop จาก monster นั่นล่ะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวค่อยหยิบแล้วกัน นี่ไม้ อันนี้อาหาร เจ้าพวกกันนี้ก็อยู่นี่แล้วกัน ส่วนพวกหินน่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้ โอ้ไว้ไหนดีนะ เดี๋ยวค่อยมาจัดแล้วกัน เดี๋ยวเสียเวลา เอาท็อตไปด้วยดีไหมเนี่ย ท็อตไปด้วยครับ เดี๋ยวเสียเวลาทิ้งไว้ก่อน เอาละ สิ่งที่เราควรเอาไปด้วยคือ อาหาร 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 แล้วก็วีด ปั๊บ ดาบ พิกแอค ขวาน คือเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันครับ เอาวีดไปครับ เพื่อล่อวัวแกะอะไรประมาณนี้ครับ ลงไปกันเลย คือผมก็ได้เดินไปสำรวจมา เอ้ย ตกใจ โอ้ย ตรงนู้นนะครับ มันจะมีวัวกับแกะอยู่ และส่วนภูเขาที่อยู่ตรงนี้ ผมก็ได้รื้อออกหมดแล้ว เดี๋ยวเสียงเกมมันจะดังไหมเนี่ย ดังไปไหม ดันดัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ปรับเสียง โอ้ย ดัง ประมาณนี้มันพอ โอเค แล้วก็มานี่ครับ กลับ โอเค คือว่างๆ ช่วงว่างๆ ก็มานั่งขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้อะ นั่งขุดภูเขาจนเกลี้ยงครับ จนเหลือเท่านี้ แล้วก็เอาพวก อะไรนะ ไออันเนี้ยรั้ว ใช่ รั้ว มาวาง แล้วก็ปักทอดรอบๆ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันเลย ผมก็ได้ปักทอดนำทางไว้นะครับ เพื่อที่จะได้กันหลง ซึ่งเราไปทางนี้ดีกว่า เพราะตอนแรกผมเดินไปตรงนู้น วิ่งสิ วิ่ง ฝนจะตกแล้วครับ เดิน เอ้ย เจอไข่ฮะ ต้องเก็บฮะ ปั๊บ ถึงแม้เราจะไอ้นั่นแล้ว เราก็เก็บไว้ได้ครับ วิ่งไปสิ วิ่ง วิ่ง ทำไมมันไม่วิ่ง เอาแล้ว เรามาถึงแล้วครับ นั่นคือวัวครับ และก็ต้องเอาแกะไปด้วยครับ เราจะได้ไอเทม เอ้ย เราจะได้ทำ item frame ครับ แกะอยู่ตรงนั้น item frame item frame โอ้ย lag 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 โอเค ลื่นขึ้นมานิดนึง มามะ มามะ แกะ แกะ มา มา วัวด้วยมา มา มา เอาแกะมา2ตัวก็พอแล้วครับ วัวก็ต้อง2ตัวฮะ หรือจะเกินมากกว่านั้นก็ได้ครับ เอาแกะมาด้วยสิ แกะ นายมาสิ นาย นาย ไม่ โน โถเอ้ย ดูเหมือนมันจะไม่สนใจเราแล้ว มา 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 เดิน เดินมา ต้องกด F5 ดูด้วยครับ โอ้โห ยาก จะแทงตากันเลยทีเดียวครับ เดินไป เอาละ ดู ต้องดูอย่างเงี้ย เดินตามมาไหม ตามมา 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 ต้องเดินอย่างเงี้ย กด F1 อะ ไอ้ยะ ชีชา โอ้ ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ครับ ต้องรอไปทางไหนดีนอ ทางที่มันจะไม่ตก โอ้ย อย่า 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 โอ้ เกลียดจังเลย อย่า ทางที่จะไม่ตกน้ำมา แล้วก็ เดินมา เดินมา บ้านแสนสุขแล้วฮะ เห็นแต่ไกลเลย โชคดีฮะที่มันอยู่ใกล้ จริงด้วย ถ้าเราจะมืดแล้วฮะ เราไม่มีทาง เอ้ย เราไม่มีเวลามาคุยมากแล้วฮะ ต้องรีบเดินฮะ เดินมาเร็ว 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 เรามีเวลาจำกัดนะ พวกนายเดินมาเร็ว โอ้ย ได้แค่นี้ก็เอา แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เนื่องจากแถวนี้ผมยังปักท็อตไม่ค่อยทั่วฮะ เราเลยต้องรีบ โอชิต ไปทางไหนต่อดีอะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเช้าค่อยมาแล้วกันครับ รอให้เช้าก่อนครับ เดี๋ยวเรามาล่อกันใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาล่ากมันไปอยู่ที่ฟาร์มกันนะ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวพวก creeper คลิปซอมบี้อะไร มันจะไม่ดีครับ ต้องขึ้นไปนอนก่อน ผมกะจะทำลิฟต์น้ำสักหน่อย เผื่อเวลารีบๆก็ได้ขึ้นไปเลย โอ้ย โอ้ย อย่าแหลก อย่าอะไรสิ ครับ นอน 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 เช้าแล้ว ไป เราไปหาพวกแกะพวกวัวกันนะครับ เดินลงไปเดินลง ปึ๊บ เอื้อเจ็บ ลดไปดวงเดียวยัง เราต้องหาวิธีอะ เพราะทางนี้มันมาไม่ได้อะเนาะ เราต้องเดินอ้อมครับ เหมือนเห็น เสื้อเขียวๆนั่นไงเดินมาแต่ไกลเลย ร้อนแรงกันเลยสิ เก็บเลเวล สไปเดอร์ นายไม่ทำอะไรเราอ่ะ แต่เราอยากได้ ไม่ได้สติง ไม่รู้ว่าทำไมมันถึง drop ยาก drop เย็นเหลือเกิน แค่สติงแค่นั้น เราเดินล่อวัวมาถึงตรงไหนน่า บ้านะ ลืมได้ไงเนี่ย นี่ไงครับ เจอแล้ว ก่อนอื่นต้องเอาแกะมาก่อนนะ แกะตรงนี้ตัวหนึ่งนะ แกะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย ฮะ แกะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน โอ้โห แล้ววัวขึ้นไป อยู่อะไรบนต้นไม้ แกะตัว อ๋อ เอ้ย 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 อย่าเพิ่ง เห็นโย เห็นโย ตายซะ เจอแล้วกะครับ แกะอีกตัวหนึ่ง โอ้ย มันแหลกจังเลย มันแหลก เดินมามาแกะ โอเค แกะมา วัวก็มาด้วยสิ พวกนายมากันแล้วนะ โอเค เราต้องเดินมาทางนี้อ่ะ ต้องเดินช้าๆ ต้องเข้าใจครับ เดินมา เดินมา อย่าสปินไล่เรา มานี่ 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 โอเค คือถ้าเราทำฟาร์มพวกนี้ เราก็จะมีอาหารกินกันนะครับ และถ้าทำฟาร์ม ตอนนี้มันอยู่ในโซน ไม่ แกะกลับมาสิแกะ แล้วแกะอีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย แกะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน แกะ อ๋อมันจะยุ่งยากอะไรนักหนาเนี่ย โอ้แค่ลากแกะมาแค่นี้ก็จบแล้ว ทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้ ทำไมมันยากจัง ทำไมมันยากจังเลย แล้วโหมันหายไปไหนกันหมดแล้ว โอ้อยู่นี่ตัวหนึ่ง เราต้องดูจากที่สูงอะ เหลือแกะอยู่แค่ตัวเดียว เดี๋ยวไปลากมาใหม่ก็ได้ ไม่ง้อไม่ง้อ ก็ได้ มาไหมแกะ เดินตามมา เดินตามเรามา เดินตามเรามาทางนี้นะ เดินตามเรามา เดี๋ยวเดินมา เร็ว เดินมาเร็วแกะ เดินมา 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 เดินมาแกะ เรารู้นายช้าเดินมาเร็ว เดินมา เดินมา เดิน เดินมา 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 เอาเดินมาสิ ดันกันทำไมเราเดินมาสิ น่าเยี่ยม เก่งมาก เอาล่ะ ใกล้ถึงบ้านเราแล้วนะ มา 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 มาเราสมาชิกใหม่ มาเร็ว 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 เดินมา เดินมา เอาเดินมานะ เดิน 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 เดินมา ตามมาดีมาก ทุกตัวดีมาก เดินมา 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 เยี่ยม เก่งมากเลยทุกตัว เดินมา เดินมา โอ้ย โอ้ย แหลก เดินตามมา เดินตามมา เยี่ยม เก่งมาก เดินมา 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 เยี่ยมมาก เดินมา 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 เดี๋ยวพาไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ โอ้ย เดินมา เดินมาทั้ง4ตัวเลย เยี่ยม เก่งมาก อุ้ย เจ็บไหมน่ะ เดินมา เดินมา เดินมานะ เดินมา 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 โอ้ งานงอกแล้ว ชึบลงมา ลงมา ลงมาสิ โอ้ไข่ไก่ ลงมายัง เยี่ยมทั้ง4ตัวเลยไหมเยี่ยมมาก มาเร็ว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  ผมลืมคาไปนั่นนะอะไรอะสลับ อย่างนี้มันจะได้ไหม เดี๋ยวแกะมันกินหญ้าหมดฮะ ต้องรีบไปคราฟสลับ โอเค สลับ ขึ้นแบวข้างบนคงจะช้า เรามาขุดแถวๆนี้เลยดีกว่าตรงนี้ใกล้กว่า อึ๊บ เยี่ยม ขวานนะ โชคดีที่เราเอาขวานมาเผื่อ ตัดเลยครับ โอเค จำได้ว่าวาง crafting table ไว้ตรงนี้ ใช่ เอามาคราฟเป็นไม้แปรรูปครับ และคราฟสลับ แค่นี้ก็พอ อย่างนี้โอเค เดี๋ยวทางลงอยู่ไหน โอ้ทางลงฟาร์มเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยครับ เก็บสิ เดี๋ยวรอให้หญ้าตรงนี้มันโตครับ ที่ทำตรงนี้ไว้เพื่อบล็อกหญ้าไว้ครับ พอเวลาสมมติถ้าแกะเนี่ย แกะมันจะกินหญ้าใช่ไหมครับเนี่ย พอกินแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ พอเป็นแบบนี้ถ้ามันกินเกิดกินหมดเนี่ย มันจะทำให้หญ้าไม่โตครับ ซึ่งถ้าเราอยากให้หญ้าโตเนี่ย เราต้อง บล็อกไว้อย่างนี้ หรือไม่ก็ หาดินลงมาอย่างนี้ แล้วก็ให้มันลงมาที่พื้นอย่างนี้ครับ เหมือน ปึ๊บ ชึบ วางไว้รอบๆสักหน่อย ได้รู้อะ ปึ๊บ ชึบ ปั๊บ เรียบร้อย ที่จริง มันยังไม่เสร็จนะ ภารกิจของเรายังไม่จบครับ ต้องไปเอาแกะอีกตัวหนึ่งมา ถึงจะเสร็จฮะ แค่แกะตัวเดียวฮะ จะมืดแล้วสิ ปักทอดตรงนี้สักหน่อย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะ ต้องขึ้นไปนอนนะ พอตรงนี้โล่งๆดูแล้ว โอ้โห โล่ง โอ้ย แหลก ขึ้นไปเลย ขึ้น ขึ้น โดด อ๋อ 19 นาทีแล้ว แค่แกะตัวเดียวเนาะ หลับเร็วซี่ เร็วซี่ จะ20แล้วนะ โอเค ไปแล้ว ตามหาแกะ ที่หายไปฮะ ไม่ใช่แล้ว เอาละ เดิน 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 เอาละ เอาละ แกะ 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 เราต้องเดินไปลอดจากตรงนู้นเลยเหรอเนี่ย ไกล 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 เฉาะ เรียบร้อยอะ โหดร้ายกันจริงๆเลย P Gamer เนี่ย ไกล เฉาะอะ เนื่องจากเรามีตรงนู้นอยู่แล้ว ฟาร์มไก่ของเรา เดินลงไปครับ ตกใจหมด นึกว่าเจอ อะไรทำให้เราเข้าใจผิดนี่ เจอวัว ตอนที่เราล่อมานะฮะ โอ้ วัวตรงนี้มันช่างเยอะจริงๆเลย เราฆ่าไปสักหน่อยก็ไม่เป็นไรฮะ ตรงนู้นเรามีตั้ง 3-4 ตัว ไม่ เนื้ออะไร โชคดีฮะ โชคดี ตรงนั้นมีแกะอยู่ครับ เอ้ย โอ้ย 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 อย่าหนีดิ อย่าหนี โอเค ปลดล็อก achievement นะ หนังวัวแล้วมั้งครับ เมื่อกี้นี่เห็นเป็นรูปหนังวัว นี่ ไอ้นั่นนะ ไอ้อะไรนะ ป่าอะไรอะ ที่สลามเกิดนะครับ เดี๋ยวใน อนาคตอันใกล้นี้เดี๋ยว เรามาเก็บสลามบอลที่นี่นะ ตกใจหมดนึกว่าจะมืดแล้ว ไอตัวลูกเราจะไม่ฆ่านะ เนื่องจากลูกฆ่าไปก็มันก็ไม่ดรอปอะไรฮะ เลเวลก็น่าจะได้ แต่เราจะไม่เอา เลี้ยงไว้ให้มันโตดีกว่าครับ แล้วแกะ เมื่อกี้นี้เราเห็นแกะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ หน้าที่เราฮะ ล่อมันครับ เราจะทำให้ภารกิจนี้จบสิ้นนะครับ ด้วยการนำแกะตัวนี้กลับไปบ้านนะ ไปบ้านครับ ไปเลยครับ เดินตามผมมา คุณแกะครับ เดินตามผมมา เดินมาเรื่อยๆเลยครับ อ๋อ 23 นาทีกันเข้าไปแล้วครับ แกะตัวนี้จะเดินทางถึงบ้านหรือไม่อะ ท่านผู้ชมลองมาติดตามชมกันต่อฮะ เจอแกะตรงโน้นนะตัวหนึ่ง เราไม่พลาดนะที่จะล่อมันมาด้วยฮะ โดยที่แกะตัวนี้ ก็ยังเดินตามเรามาฮะ เรามีเยอะ เราล่อแกะมาเยอะก็ ดีฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เดินตามมา เดินตามมา ตัวหนึ่งทำไมไม่ตามมาล่ะ โอเค ตามมาแล้ว ใกล้ถึงบ้านแล้ว มันใกล้จบแล้ว มันใกล้จบแล้ว โอ้โห เดิน มา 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 เร็ว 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 มันใกล้จบแล้วฮะ กับการแค่ไปเอาสัตว์มา แล้วก็จะมาทำฟาร์มแค่นี้ฮะ มันช่างยากเย็นแสนเข็ญเลยเช่นนี้ฮะ ละมั้งนะ อะจึ๊บ พึบ อะจับ ขุด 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 แกะตัวหนึ่งตามมาไหม โอเค ตามมา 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 เยี่ยมครับ ตามมาเลย คือหมูทำฟาร์มหมูนี่เราก็น่าจะทำได้แล้วนะ เรามีหมูอยู่ตัวหนึ่ง เอ้ย ยังทำไม่ได้สิใช่ เพราะว่าต้องมีหมู2ตัวแล้วก็แครอทนะ ซึ่งแครอทเนี่ย มีอยู่2วิธีฮะที่จะหามันได้ คือ1ไปที่หมู่บ้าน NPC ฮะ หรือไม่ก็2 drop จากพวก ซอมบี้ เราไปตีแล้วมันจะ drop นั่น แต่ถ้า drop แบบจากซอมบี้เนี่ย โอ้มันช่างเป็นอะไรที่ยากมากเลยครับ เดี๋ยว มันเป็นอะไรที่ยากมากมายครับ ซึ่งเราก็ล่อมันลงไปกันเลยฮะ ลงมาเลยครับ พี่แกะแล้ว เคลียร์ลงมาเลย ลงมากันเลยครับ มันตรงนี้เลยครับ วัวโตแล้วครับ ทำฟาร์มสิครับ ยะ ชิชะ ปลดล็อกการทำฟาร์มอะ มาสิ โอ้ย หลบไป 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 ลงไปสิ ต้องตีมันสักหน่อย มันติดเลยว่า เคลียร์ลงไปแล้ว ที่เหลือก็ปล่อยให้มันเดินลงมาเองเลยครับ <sighs> เสร็จสักที โอ้โห ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงกันเลยทีเดียวฮะ ในการไปล่อแกะมา ล่อวัวล่อแกะมาแค่นี้ครับ มันช่างเป็นอะไรที่ยากเย็นลำบากแสนเข็ญเหลือเกินครับ และคอนเซปต์เดิมของเราครับ ขึ้นไปแล้วเราจะตัด จบคลิปนี้กันเลยนะครับ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยใจจริงๆ โอ้ย ยากลำบากเหลือเกิน เอาตรงไหนดี ตรงนี้แหละเนาะ รั้วสวยงามแล้ว เอาแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนใดที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ P Gamer ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย กันเลยนะครับ ก็ไปดูมาแล้ว มันต้องคราฟอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
確かな誓いを手に。